สวัสดีค่ะ ปุ๊ก Phannchaya สิทธิเศรษฐกุลค่ะ ตอนนี้ปุ๊กเป็นแอร์อยู่ที่สายการบินแห่งชาตินะคะ มา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ ถามว่าการเป็นแอร์สนุกไหม สนุกมากเลยนะคะ ได้ท่องเที่ยว ได้เดินทางทั่วโลก แล้วก็ได้เงินไปช้อปปิ้งด้วย แต่ว่ามันมีอยู่ข้อหนึ่งอะค่ะ ที่รู้สึกว่าตอนนี้กับเมื่อก่อนมันต่างกัน คือเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วอะค่ะ ตอนที่ปุ๊กยังเป็นเด็กๆเนี่ย ปุ๊กรู้สึกว่างานเนี้ยเป็นงานที่สนุกตื่นเต้นท้าทาย รายได้เยอะนะคะ เป็นงานในฝันของเด็กทุกๆคนเลย แต่ปุ๊กสามารถพิชิตและทำมันได้นะคะ เราก็รู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จในส่วนหนึ่งแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจ ยิ่งได้รับเลือกเป็นพรีเซนเตอร์บริษัทกว่า สิบ ปี ก็ยิ่งรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่ภูมิใจหนักขึ้นไปอีก รู้สึกว่าเราเนี่ยยิ่งประสบความสำเร็จมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ และจากการเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ ปุ๊กก็ยังได้เข้าไปร่วมงานในวงการโทรทัศน์อีกนะคะ มีโอกาสได้ไปเล่นละครกับค่ายโพลีพลัส ได้ทำรายการทีวีของเด็กนะคะ ได้ไปเป็นพิธีกรรายการต่างๆ ก็สนุกค่ะ ทุกๆงานที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ปุ๊กรู้สึกว่าปุ๊กได้ผลกำไรคือได้กำไรทางด้านการใช้ชีวิตเนี่ยค่อนข้างเยอะ ได้ประสบการณ์ที่หลากหลายค่ะ แต่ทุกๆงานตอนนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่างานที่ปุ๊กรักที่สุดตอนนี้กลับกลายเป็นการเลี้ยงลูกค่ะ ตอนนี้ปุ๊กมีลูกแล้วนะคะ สองคน อายุสิบขวบกับเจ็ดขวบ สองคนนี้นะคะ ก็อยู่ในวัยที่เรียกได้ว่ากำลังน่ารักมากเลย กำลังต้องการแม่ อยากมีแม่อยู่ข้างๆ คอย คอยสอนเขา คอยเล่นกับเขาตลอดเวลาค่ะ ซึ่งตอนนี้พอมาถึงตอนนี้จริงๆนะคะ วันหนึ่งอ่ะ เจดีอ่ะเขาพูดกับปุ๊กนะคะ ลูกชายคนเล็กนะคะ เขาบอกปุ๊กบอกว่า คุณแม่ครับ วันนี้ผมไม่ให้คุณแม่ไปบินนะคะ วันนั้นนะปุ๊กก็รู้สึกว่าทำไมนะคะ ลูกไปแป๊บเดียวเอง สองชั่วโมงเดี๋ยวแม่ก็กลับแล้วนะคะ เจดีก็บอกว่า สองชั่วโมงของแม่ก็เหมือนกับสิบชั่วโมงของผมนะครับ สองวันของคุณแม่ก็เหมือนสิบวันของผม คุณแม่ไปบินน่ะ คุณแม่ก็ทรมานผมครับ คุณแม่ไปบิน คุณแม่ก็ทรมานตัวเอง คุณแม่ลาออกได้ไหมครับ วันนั้นนะคะ บอกตรงๆเลยนะคะ ปุ๊กได้ยินคำเนี้ย ปุ๊กใจหายแวบเลยอะ คือปุ๊กรู้สึกว่างานของเราอะ งานที่เรารัก งานที่เรารู้สึกว่าประสบความสำเร็จที่สุดในชีวิตนะคะ งานงานนี้ปุ๊กไปบริการให้คนอื่นเขามีความสุข แต่ปุ๊กอะกำลังทำร้ายคนที่ปุ๊กรักที่สุดในชีวิตอยู่ กับเวลาที่เขาต้องการอยู่กับเรา เรากลับไม่มีให้ค่ะ ณ วันนี้ถ้ามันเป็นความสำเร็จที่แท้จริงอะ ปุ๊กควรจะได้มีเวลาอยู่กับคนที่ปุ๊กรักได้ใช่ไหมคะ ปุ๊กควรจะต้องทำอะไรอย่างที่ปุ๊กอยากต้องการทำได้ แต่ความจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นไงคะ ปุ๊กยังต้องเอาเวลาของปุ๊กอะไปแลกเพื่อให้ได้เงินกลับมาอยู่ วันนี้ปุ๊กก็ยังหยุดงานงานไหนสักงานก็ยังไม่ได้เลย แล้วนี่เหรอคะมันเป็นความสำเร็จที่แท้จริง มันไม่ใช่ไงคะ มันเป็นแค่หัวโขนหัวหนึ่งที่ปุ๊กเคยรู้สึกว่ามันใช่ แต่พอทบทวนจริงๆอีกทีมันไม่ใช่ค่ะ วันนี้นะคะปุ๊กเลยหันกลับมามองค่ะในธุรกิจตัวหนึ่งที่ชื่อว่า เอมสตาร์ เป็นธุรกิจที่เพิ่งเปิดในเมืองไทยนะคะ ห้าไม่เกินหกปี timing กำลังดีมากๆเลยนะคะ และสิ่งที่ปุ๊กมองเห็นในธุรกิจนี้คือปุ๊กสามารถได้ทั้งเงินได้ทั้งเวลามาพร้อมๆกัน นะคะปุ๊กสามารถย่นเวลางานของปุ๊กอะค่ะที่เหลืออยู่ยี่สิบปี ให้มันมาเหลือเพียงแค่ สองถึงห้า ปีในธุรกิจนี้ และปุ๊กสามารถมีไลฟ์สไตล์ยังไงก็ได้ที่ปุ๊กอยากได้ปุ๊กสามารถเรียกเวลาคืนกลับมาให้ลูกปุ๊กได้ไงคะ ปุ๊กตั้งใจมุ่งมั่นทำเต็มที่นะคะในธุรกิจ aimstar กับระบบของ together plus System ทำให้ปุ๊กสามารถประสบความสำเร็จได้ค่ะ เพียงสี่เดือนนะคะกับระบบ together plus System ปุ๊กสามารถมีรายได้ หนึ่งแสน บาทได้ค่ะใน aimstar บอกจริงๆเลยนะคะว่า หนึ่งแสน ที่ปุ๊กได้จาก aimstar บางคนอาจจะบอกว่ามันไม่เยอะนะคะค่ะมันไม่เยอะก็จริงค่ะแต่ณวันนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะคะมันเป็นแค่การเริ่มต้นเล็กๆสี่เดือนลองคิดดูนะคะ ไม่มีงานไหนอะค่ะที่คุณลงทุนแค่สามสิบบาทเออสามร้อยบาทแล้วจะได้เงินคืนกลับมา หนึ่งแสน บาท ภายในระยะเวลาแค่สี่เดือนนะคะแต่ที่นี่ค่ะ เอมสตาร์ สามารถทำได้นะคะ ถ้าใครนะคะอยากได้อิสรภาพทางด้านเวลาเหมือนปุ๊กนะคะติดต่อได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ ห้า ค่ะ แล้วพบกันนะคะที่นี่ เอมสตาร์ ค่ะ